นับต่อจากเวลานี้เป็นต้นไปทานผู้ชมทุกคนจะได้พบกับการเปิดโตอาก้อยคุณใหม่เน้ะ <Yahoo! S 1> ขอเชียงโตมือให้อาก้อยคุณใหม่เนาะเาหากลินอยู่มือนี่มือที่ทุกคนร่อค่อยเนาะมือนี่เฮ้าสีเทนวดอ่อกันหนึ่งสมสามสาม,มาพอ ทุกคนเนาะมาพบกับขาพระเจ้าเช่นเคยเพิ่งอาก่อยมือนี่ห่อนมือทีทุกคนร่อข้อเนาะร่อข่อยเฮ่บ่ได้ได,ได้มาจะมือกนอนหนึ่งได้ได้หมุกเนีน่ยห <laughs> ลายคนลินแต่ว่าเขากลิ่นอยู่มือนี่มือทีทุกคนร่อข่อยเนาะมือนี่เฮ้าสีท้หนวด ไพกระถู่อ่งวันหนวดนี่มันเป็นอีชักกระเดียกกระโดอลี่บอบสมจริ่บอกคอยชีแทนหนวดไอ้เบิ่งว่ามันคอยแทนหนวดเลยนาตามันเสออกเป็นไรมันคือนาเดีดบอหรือ <Okay S 1> ว่าคือมาริโอเมาเลหรือว่าสิออคืออันมาริโอกิเลียนภาษาหานานะเออเมื่อนี้เฮาเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วเรียบร้อยเนาะนี่ก็คืออียังอ่านเบิ่งก็อลลสกัยกอลั่วแจใช่เออเฮาเตียมไว้เรียบร้อยเนาะเออนี่คือ มีดโกนนวดเป็นในไรวะกำหนวดเบิ้งกูเชนเลยครับเบิ้งเบิ้งถ่ายให้เลยอย่าพูดเลยทุกคนบอกอีดีเลยเขารูว่ากันเดี๋ยวพูได้เบิ้งเอาวีผมกว่าจักบาทหนึ่งก็ไม่ได้หล่อนะเบิ้งหน้าตาก็อคือมาริโอเมาเลอร์อยู่เลยต่อไปเฮาจีเอาอันนั้นเนาะโบต้องใส่สบู่ก็ได้บอกแทนหนวดนี่บอกโบแซงเฮาจีโบใส่สบู่สบู่เนาะเฮาจีสดชดเลยเอาแหวนมาเชียว เอาแองนอ้กอนถานผู้ชมจับตาิึงว่ามันเป็นอะไรกำหนวดก่อนนี่เหรอมาอย่าวักวกู้ม,มึงอะ่ะ <c oughs> เข้าใจบอท <c oughs> ุกคนล่อยข้อแล้วเ <c oughs> ออ <c oughs> บ่ตองลิน <c oughs> นอถานผู้ชมิม่งมันเป็นอะไรวักกระเดียกกระโดรี่กำหนวดกูนี่บอไปองค์เฮียนนี่ หมูคูกระชัวไพ่กระชัวอิลีบอกอิลีค่อยแพ้งหนวดแห้งอิลีไหนค่อยบพเคยแท้มันจักเถื่อเลยค่อยเคยแท้เธอหนึ่งตอนอยู่มอป้ายมึงนี่คอยชีเห็ุแต้ทุกคนว่ามันเป็นอีหยังกระเดียกกระโดดถ้าค่อยเอ้าอิลีบอกเสียวทุกคนอยากเบิ่งอิลีบอกว่าอิลีไหนเอาอิลีได้นับหนึ่งถึงสาม้อมกันหนึ่งสอง สามแท ok ้ีบอวอลรีนะทุกคนวอลีแท้ีบอกวอลีไหนนี่นะบางวนเขาเนี่ยคนมันบักล็อคนึงพูนโนกพอนโผกผูเห็นบ่กเอีบอกไพ่กรเม็นว่าหนวดนะแท้เน่บางคนว่าจงหนวดยังยังบางที่อยถามขึ้นว่าเจ้าคือบ่จงสัตว์มึงยังเียบน้หนึ่งเสงสามบกันหนึ่งสมสมมาพ่อ เจี๊ยวเจี๊ยบตัวไอ้สัสเจี๊ยวกูวสิรอแล้วบุรีใสิรอสบิกใหญ่แล้วบดรีบ้าบังเจี๊ยว เห็ดเฟื่องเอฟซีด้วยเฉพาะหนวดข้วบัวก้อนประกาศไปแซ่แหล่เนี่งเงียนกูกันจิ้มปุ้ยเอาแพ้ไปกูแน่เชือกูเองก็ได้ว้าตายโลูกี้เอฟซีเข้ามาแทหนวดชิลอกูเก่าเบิกกูเย็นเนี่กระเบิงเบิก เบิกได้มเรไงาเป็นมือตทีทุกคนร้อยขอแห้งีมาเนี่ยเอาลอยข้อเออข้อ้อยเอาแลวลอคอยเออ นี่ซาลีซาลีกนจ็นมันเป็นซาลีก่อนคอยเอาใจทุกคนเลยเด่น ขบกาไปลินแล้วไปแท้ลหก็ร่างาร่างก็ไปขี้บี้จะหน่อยลี พาบอกอัอนนี้ฮะยังเป็นเนี่ยนี่อ่ะกอยว่าแบบว่า,า,าอ้าวซาใจพวกจาระบอกมันเป็นยังไงดิมันแย่เหร

กูแบบเรากับสวัสดีและสวัสดีทันผู้ชมเนาะโอเคเมื่อนี้มาพบกับรายการเน้องคำแซงบานหน้าโอ้โนนับต่อจากเวลานี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมทุกคนจะได้พบกับการเปิดโตอาก้อยคุณหม่เนาะขอเสียงโตมือให้อาก้อยคุณหม่เนาะเต้เ จะไดนี่ท่านผู้ชมคอยอาก้อยคนใหม่เนาะเชิงว่ะคอยได้แทตหนวดไปเป็นจังได้แจวเออรอหน้าเออรอหน้าเออคอยแทตหนวดขังยิงไงเนาะรอแบบนี้ได้คืออนาเด็เบิ้งหนูทามทามท่านผู้ชมดูคือนาเด็อยู่ปะเออท่านผู้ชมคือสังเกตเบิ้งหน้าอาก้อยคือคือไฟเนาะเออคือนาเด็ว้าวด้วเนาะนี่ก็คือการแทตหนวดขังทำ ทำอิดของเฮาเลยเนาะที่ทานผู้ชมว่าแท้ในหนวดอภัยกระเม็ดใน YouTube เนาะคอยแท้หนวดคอยคือสีมีโชคลาภที่ดีเบิ่งนี่เนาะเบิ่งนี่คือสีย้อนวิวสีทะลุเป็นเท่าใด้เนาะนี่เนาะเชิญข้าพเจ้าได้แท้หนวดเลี่ยเป็นไดเนาะนาซีบอสเชียยรอรอเบิ้องกูแยกแหวนเนี่ย้าเบิ่งคอมเมนต์ของทามผู้ชมเนาะเบื้องกูดำๆเหมือนไอ้เพี้ยอันไอ้กปบงวาน เงินเทบบอเบิด์ตาฮ่านวดก็จักจักมืออะไรจักมือมันเสียมือสิเดียบบอประมาณเดือนหนึ่งเนาะสิกรับกรับคืนสุกอดอย่างวต่นวันเกิดกูดีใต้เอ้าบอบอกใต้เลยสิคบนี่เนาะคือที่เขาให้ตามเอฟซีที่บอกว่าให้ทุกคนให้บอเมนให้ทุกคนนะให้อก้อยแทนหนวดแนวกระเทยให้อก้อยฝนออกเป็นอะไร มาหอนคันแนวกันที่จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมที่อยากเห็นคอยแทนหนวดเนาะได้เห็นเต็มหน้าเต็มตาเนาะนี่เนาะไอ้บอลใจมันไปทางนด้วันนี้เอฟซีปรจื๊อคันออกนอกนี่ทุกคนบรจื๊อคนนี้ระวังเออนี่เนาะอันนี้ก็เป็นเสื้ออยู่ที่เอฟซีเสื้อให้เนาะเสื้อเสื้อเลนท้าเนาะ กาแลนฮาวแกเจ้าตะขีเออลาคอสก็ลาคอสเนาะอันนี้คือเสื้อลาคอสทีเอฟซีสื่อให้น้องงามเลยน้องขอบใจหลายๆเด้อทางเอฟซีทางพังไทยเออฟังนั่นกะออขอให้ยูดีไมีแห้งให้ชุดกระป๋าบแข้งแห้งให้ประสบพ้นความสำเร็จทุกๆด่านทุกๆด่านอ่ะขอขอบใจอาภาคช่องกับปาเนาาขอภาคช่องนาะ คำแซงบานหน้าเนาะเป็นตัวไทยเนาะที <c oughs> <c oughs> <c oughs ่มาคำแซงยะว่างละวกับบานหน้าเนาะขอขอบใจเนาะไปเจอกูปิดกิบปิดปิดปุ่มเองปิดปิดกบิด